ผมมีพนักงานใหม่มาแนะนำให้รู้จักด้วย ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เธอนั่นเองอะแนนจำฉันได้ไหม
เออพี่ เมื่อเช้าอะพี่ยอมพี่ขวัญได้ไงอะที่พี่ขวัญเขาดูถูกพี่เรื่องวุฒิการศึกษาอะเป็นผมนะโกรธตายเลย
เธอแก้งานของฉัน ทั้งทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาต ถือวิสาสะทำแบบเนี้ย ถ้างานมันผิดพลาด ตัวเลขมันผิดพลาดขึ้นมา เธอมีปัญญารับผิดชอบไหมสโล
สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ วันนี้ผมมีพนักงานใหม่มาแนะนำให้รู้จักด้วย
สวัสดีค่ะบอส
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
อ๋อ เธอนั่นเองอะแนนจำฉันได้ไหม <laughs> ว่าแล้วว่าทำไมในใบสมัครอะหน้าคุ้นๆ
นี่สรุปว่าคุณสองคนรู้จักกันอยู่แล้วเหรอครับ
รู้จักสิขาเป็นเพื่อนกันค่ะบอส
อืม ดีเลยผมจะได้ไม่ต้องห่วง แนน อันนี้คือน้องสแตมเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของเรา
สวัสดีครับพี่แนน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
พี่อะต้องฝากเนื้อฝากตัวกับเราต่างหาก
ส่วนขวัญนี้ก็ไม่ต้องแนะนำแล้วเนาะอ่ะยังไงเดี๋ยวผมจะให้แนนนั่งโต๊ะนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอไปดื่มกาแฟแป๊บหนึ่ง พวกคุณเตรียมเอกสารนะ แล้วเดี๋ยวเรามาประชุมอย่างที่เราคุยกันเมื่อวาน โอเคนะครับ
ได้ค่ะบอส จะเป็นห่วงเล็กหนา
ขวัญ แกสบายดีไหมอะ
สวยเหมือนฉันจริงๆเลยทำไมต้องมาเจอแกด้วยวะ
คืออะไรอะ
นี่ทำมาเป็นคืออะไร แกจำไม่ได้เหรอ ตอนสมัยเรียนอะไอโก้มันบอกฉัน แล้วฉันก็สงสัยด้วยว่าเป็นแก ที่ทำให้ฉันอะโดนอาจารย์ไล่ออก เพราะว่าฉันไปลอกข้อสอบเพื่อน เธอเป็นคนไปฟ้องใช่ปะ
ไม่ใช่ฉันนะ
ไม่รู้แหละ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ตอนนี้ฉันเรียนจบปริญญาโท มีหน้าที่การงานที่ดี และที่สำคัญอะตำแหน่งฉันสูงกว่าเธอด้วยอะนะ และที่สำคัญอะฉันเห็นใบสมัครของเธอพูดแค่ปวสเองเหรอแนน <laughs> เธอคงเหนื่อยมากเลยนะ ถ้าทำงานที่เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรอะฉันทำงานมานานแล้ว ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะจ๊ะ นั่งตรงนั้นแหละ
ก็อย่างที่ผมคุยกับคุณขวัญแล้วก็สแตมมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะว่า งานนี้เนี่ยเราจะเหมาทั้งระบบเลย ทั้งทางด้าน organize ติดต่อนักแสดงจัดเวที แล้วก็รวมถึง staff ทุกอย่างเพื่อเป็นการทำกำไรให้กับบริษัทให้ได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่คุณเห็นตามที่เราวางแผนไว้นะครับ ผมจะแบ่งหน้าที่นี้ให้กับน้องสแตมทำเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ แล้วก็ทำบัญชีสแตมโอเคไหม
ครับคุณชาวิน
โอเค ส่วนเรื่อง อื่นๆผมจะแบ่งหน้าที่ให้อืม
ขวัญขอเสนอค่ะ ขวัญว่าขวัญเนี่ยสามารถทำเกี่ยวกับการติดต่อกับสินค้าแล้วก็ลูกค้ารายนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าขวัญเนี่ยค่อนข้างสนิทมากนะคะ เพราะว่าขวัญทำกับเขามาหลายปีมาก ซึ่งขวัญก็มั่นใจว่าขวัญสามารถขอส่วนลดแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับบริษัทได้แน่นอนค่ะ
อืมงั้นก็ดีเลยถ้าเป็นเรื่องของการต่อรองราคากับลูกค้าแล้วก็ประสานงานลูกค้าผมให้คุณขวัญทำหน้าที่นี้แล้วกันนะครับ
ยินดีค่ะบอส
ส่วนแนนเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าอย่างนั้นผมให้แนนเป็นผู้ช่วยขวัญไปก่อนดีกว่าไหมเพื่อที่จะได้เรียนรู้งานไปด้วย
เออบอสคะ แต่ว่าขวัญต้องขออภัยบอสไว้ล่วงหน้าเลยนะคะว่างานมันอาจจะออกมา late นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแนนเนี่ยเขาเป็นเด็กใหม่ ซึ่งไม่มีประสบการณ์การทำงานอะไรเลย ซึ่งมันอาจจะหนักๆถ่วงๆหน่อยนะคะบอส
อืมผมเข้าใจครับ ถ้าอย่างนั้นคุณแนน
แนนจะพยายามค่ะบอส
อ่ะงั้นโอเคงั้นผมฝากคุณขวัญด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะบอส
ขวัญเราฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
จ้ะ
อ่ะทีนี้เรามาดู
เออ นี่ มันยังไม่ใช่เวลาเลิกงานหรอก ตอนนี้ฉันมีธุระฉันรีบกลับก่อน ยังไงก็อยู่เคลียร์งานให้เสร็จด้วยนะ
พี่แนน มาทำงานวันแรกเป็นไงบ้างพี่ ไหวไหม
ก็ไหวแหละ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ขวัญมันส่งงานมาให้พี่ทำต่ออะแล้วมันมีบางอย่างที่ผิดพลาด พี่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะ
ต้องแก้ไขด้วยเหรอพี่ ปกติงานที่พี่ขวัญเขาทำเองอะไม่มีพลาดนะพี่ ระดับปริญญาโทต้องแก้ด้วยเหรอพี่
ที่จริงมันก็มีผิดแค่นิดหน่อยแหละ แต่ว่าพี่เห็นแล้วมันขัดใจอะเลยอยากแก้มันสมบูรณ์ เออ ว่าแต่เราอะเป็นไงบ้าง
ก็มีนิดหน่อยอะพี่ แต่แก้เสร็จหมดละ ตัวเลขบางตัวมันไม่ตรงอะเออพี่ เมื่อเช้าอะพี่ยอมพี่ขวัญได้ไงอะที่พี่ขวัญเขาดูถูกพี่เรื่องวุฒิการศึกษาอะเป็นผมนะโกรธตายเลย
พี่ไม่โกรธขวัญเขาหรอก ขวัญเขาพูดเรื่องจริง ขวัญน่ะจบตั้งวุฒิปริญญาโท ส่วนพี่อะจบแค่ปวส ห่างกันคนละโยชน์เลยอะ
พี่คิดแบบเนี้ยก็ดีแล้วนะ ผมมาเป็นห่วงพี่มากเลย กลัวพี่อาจจะคิดมาก นี่นะคนก่อนน่ะที่เขาลาออกกันไปอ่ะก็เพราะพี่ขวัญนี่แหละไปขอเรื่องวุฒิการศึกษาอะ
สำหรับพี่อะนะวุฒิการศึกษามันไม่ได้การันตีทุกอย่าง เราก็แค่พยายามทำในแบบฉบับของเราอะ
มีพี่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะจะได้ดูเป็นทีมเดียวกันหน่อย พี่อยู่ที่นี่เป็นนานๆนะ
อืมเราก็สู้ๆนะ
นี่สแตม ตัวเลขที่สแตมทำอะ มันผิดนะ
จริงเหรอพี่ แล้วมันผิดเยอะไหมอะ
ก็สี่ห้าแสนอยู่อะ
โอ้สี่ห้าแสนเลยเหรอพี่ งั้นเดี๋ยวผมไปแก้ให้เลยดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่แก้เอง เออคือคุณชวินเขาเร่งมา พี่กลัวเขารอนาน เดี๋ยวโดนดุกัน สแตมก็มีตัวงานอื่นที่ต้องทำอีกไม่ใช่หรอ พี่แก้เองน่าจะง่ายกว่า แล้วของเธออะแนน มีอะไรอัปเดตปะ
ไฟล์งานที่ขวัญส่งมาให้เราล่าสุดอะมันมีบางอย่างที่พิมพ์ผิดอยู่นะ เป็นบางคำ แต่เราแก้ให้แล้ว
แก้ให้แล้ว
อืม ก็อย่างเช่น งบอนุมัติสินค้า ขวัญพิมพ์ชื่อขวัญไปอะเราก็เลยแก้ให้ เพราะที่จริงต้องเป็นของคุณชวินอะ
เธอแก้งานของฉัน ทั้งทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาต ถือวิสาสะทำแบบเนี้ย ถ้างานมันผิดพลาด ตัวเลขมันผิดพลาดขึ้นมา เธอมีปัญญารับผิดชอบไหมสโล
เราขอโทษนะขวัญ แต่ถ้าครั้งหน้ามีไฟล์งานที่แก้ผิดอีกอะเราจะบอกเธอก่อน
เออ นี่ค่ะคุณเอ รูปแบบและรายละเอียดงานทั้งหมดอยู่ด้านในครบแล้วค่ะ รูปแบบเนี่ยมันอาจจะแปลกตาขึ้นมานิดหน่อยนะคะ พอดีว่าขวัญปรับสเกลให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องราคาเนี่ยอาจจะมีสูงขึ้นนิดหน่อยนะคะ
โอเคครับ งานที่คุณส่งมาเนี่ยผมประทับใจมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ งานนี้เนี่ยขวัญทุ่มสุดตัวเลยนะคะ ลงมือเขียนเองทุกอย่างเลยค่ะ
หมดแล้วครับ อืม
อ่าคุณเอคะ ในฐานะที่เราดีลกันมาหลายปีแล้วก็หลายงานมากๆแล้วเนี่ย ขวัญอยากจะขอส่วนลดสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
อืมสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมครับ ผมว่าเรามาเจอครึ่งทาง ผมขอต่อรองเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะห้าเปอร์เซ็นต์ก็ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังไงเนี่ยขวัญจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ผมได้ยินแบบเนี้ยผมก็สบายใจและหมดห่วงขึ้นครับ
ค่ะ
ยังไงผมก็จะใช้บริการของบริษัทคุณอะไปยาวๆเลยครับ
ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะคุณเอ
ครับผม
ขวัญเนี่ยจะทำให้เต็มที่เลยนะคะ
แล้วผมก็ยังมีโครงการอีกหลายอย่างที่จะทำนะครับ
อย่าลืมบอกคุณชวินว่าให้ขวัญทำโครงการของคุณเอด้วยนะคะ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากค่ะคุณเอ
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรผมติดต่อมานะครับ
ได้เลยค่ะคุณเอ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้ฟรี 5%เต็มๆ เข้ากระเป๋านอนหนักอย่างน้อยก็สี่ห้าแสนแล้ววะดีลงานกับพวกคนแก่เนี่ยมันง่ายจริงๆเลย <laughs> ฝีมือการแก้ตัวเลขอย่างฉันเนี่ย เนียนซะขนาดเนี้ย ใครมันจะไปจับได้
มาแต่เช้าเลยนะเนี่ย สแตมป์เป็นอะไรหรือเปล่าอะน่าเครียดเชียว
เครียดดิพี่ พี่ขวัญส่งอะไรมาก็ไม่รู้อะจำนวนเงินก็ผิด งบประมาณก็ผิด และสินค้ามาจากไหนอีกไม่รู้อะพี่ มั่วไปหมดเลย
เอ้า แต่ขวัญเอาไปแก้ให้แล้วไม่ใช่หรอ
แก้ไงให้งงกว่าเดิมอะพี่ อยู่ก็มีรายการสองสามรายการเพิ่มมาอีก และงบประมาณก็เพิ่มจากไหนไม่รู้เกี่ยวพี่
งานพี่ขอดูหน่อยสิ เผื่อพี่จะช่วยอะไรได้บ้าง
พี่จะทำได้เหรอ คือ ผมไม่ได้ดูถูกพี่นะ แต่พี่เรียนมาคนละสายอะ
สแตมป์มันไม่เกี่ยวหรอกนะว่าพี่จะเรียนที่ไหนหรือจบอะไรอะมันเกี่ยวที่ว่าพี่ทำอะไรได้บ้างมากกว่า อีกอย่างอะสแตมไม่ต้องกังวลนะ พี่อะทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแหละ อีกนิดเดียวอะพี่ก็จะวุฒิเท่าสแตมแล้วไว้ใจพี่ได้
ลองดูก็ได้พี่
ลุกสิ ไหน เรียบร้อย
โห อย่างไวเลยอะพี่
ก็บอกแล้วว่าพี่จะทำได้
สวัสดียามเช้านะครับ ที่ผมเรียกทุกคนมาประชุมด่วนเนี่ย จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องงานเป็นหลัก วันนี้ผมมีข่าวร้ายมาบอกทุกคนนะครับ
ข่าวร้ายอะไรเหรอคะบอส
คือทีมงานได้ไปเช็คตัวเลขของบริษัทแล้ว งบประมาณในการเสนอลูกค้ามันมีตัวเลขที่มันแปลกๆอยู่อะครับ
อ๋ออ๋อ คงเป็นแนนน่ะสิคะ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมแนน ก่อนที่จะส่งงานบอสอะเธอควรที่จะเคลียร์แล้วก็ตรวจสอบให้มันถูกต้องซะก่อน ไม่อย่างนั้นนะพอมันมีปัญหาขึ้นมา เธอก็รับผิดชอบไม่ไหว
ใจเย็นครับคุณขวัญ คุณสแตมครับ ตอนที่แก้ตัวเลขล่าสุดเนี่ย คุณสแตมได้แก้คนเดียวหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ พี่แนนช่วย
เห็นไหมคะบอส พอแนนเข้าไปช่วยก็มีปัญหาเลยอะตัวเองยังเอาไม่รอด อยากจะไปช่วยคนอื่นเลย
คุณขวัญครับ ใจเย็นก่อนครับ จริง ๆ แล้วข่าวร้ายที่ผมจะมาบอกกับทุกคนในวันนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบัญชีเป็นหลักหรอกครับ แต่มันเกี่ยวกับคุณขวัญครับ
เรื่องอะไรคะบอส
คุณขวัญโกงบริษัท
โกงอะไรคะ ขวัญไม่รู้เรื่อง
คุณขวัญพยายามติดต่อกับคุณ A บริษัทคู่ค้าของเรา และพยายามจะขอส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง และเท่านั้นไม่พอนะครับ คุณขวัญเป็นคนแก้เอกสารเองทั้งหมด รวมถึงงบประมาณทั้งหมด เพื่อเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง อีกทั้งคุณยังส่งสินค้าเกรด B ให้กับบริษัทคุณ A มา 2 ปี จนเขาไม่พอใจ และมาบอกกับผม ให้ผมจัดการเรื่องนี้ให้ได้
บอสจะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ บอสไม่มีหลักฐานนี่ จะพูดแบบนี้ยังไงคะ ปักปรำขวัญนี่คะ
แต่ฉันมีหลักฐาน ขวัญแกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันเข้ามาบริษัทเนี้ยเพื่ออะไร ฉันเข้ามาเพื่อตรวจเอกสารของเธอไง ว่าเธอโกงอะไรไว้บ้างตั้งแต่ 2 ปีของบริษัทคุณเออะอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เธอบอกฉันเรียนต่ำอะขอโทษนะ ฉันจบปริญญาเอกจ้ะสาขาบัญชีโดยตรงด้วยนะ ที่เธอบอกฉันกระจอกอะฉันไม่ได้กระจอก
เรื่องจริงเหรอพี่
อืมนี่อย่าบอกนะ ว่าแกคือประธานบริษัทอะ
ดูหนังมากไปปะ ฉันก็เป็นพนักงานแบบแกเนี่ยแหละ แต่ฉันเป็นพนักงานของบริษัทคุณเอ บริษัทที่เธอไปดีลงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไงจำได้ไหมล่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ ประธานบริษัท
คุณทำได้ดีมากครับคุณแนน
นี่มันหมายความว่าไงคะคุณเอ
สวัสดีครับคุณเอ ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขวัญ พวกเรารวบรวมหลักฐานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ และแนนก็เป็นทีมงานของคุณเอ เข้ามาบริษัทของพวกเรา เพราะว่าต้องการสืบว่าคุณน่ะมันชั่วขนาดไหน คุณเอมาปรึกษากับผมว่า คุณเนี่ยนะ พยายามจะยื่นข้อเสนอแบบนี้มาหลายปีแล้ว และคุณก็มีการยักยอกเงิน เอาเงินของโครงการหลาย ๆ โครงการเข้ากระเป๋าของตัวเอง แต่ที่ผ่านมาหลักฐานมันไม่ชัดเจน ผมกับคุณเอก็เลยร่วมมือกัน โดยการส่งคุณแนน นักบัญชีฝีมือยอดเยี่ยม เข้ามาตรวจสอบคุณในบริษัทของเรา <laughs> ผมว่าแล้วว่านิสัยอย่างคุณน่ะยังไงมันก็ต้องหลุด คนอย่างคุณน่ะมันต้องใช้กระดูกเบอร์อย่างคุณแนนเนี่ยมาจัดการมันถึงจะเอาอยู่ อย่าหาว่าผมไม่รู้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณใช้การศึกษาที่คิดว่าตัวเองสูงส่งข่มพนักงานคนอื่น จนกระทั่งลาออกไปตั้งกี่คน จริง ๆ แล้วผมก็อึดอัดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมแค่ไม่มีหลักฐาน ต่อไปคุณจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่คุณได้ทำนะครับ เตรียมตัวเจอตำรวจได้เลย เตรียมตัวติดคุกได้เลย ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณเออีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่คิดเลยนะครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาบริษัทของผมทำให้บริษัทของคุณเอเนี่ยเสียหายมากขนาดนี้ เอาเป็นว่าเอ่อสินค้าเกรด B ที่ทางบริษัทของผมส่งไปให้กับคุณ A ย้อนหลัง 2 ปีที่ผ่านมา ทางบริษัทของผมจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบทั้งหมดเลย รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องเงินส่วนต่างที่ทางบริษัทผมควรจะรับผิดชอบ เดี๋ยวผมจะให้ทางคุณสแตมทำงบใหม่คืนให้กับบริษัทของคุณเอทั้งหมดเลย ผมขอโทษจากใจเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณคุณชวินด้วยนะครับ ที่จัดการเรื่องนี้ให้ผม แล้วผมก็จะเป็นลูกค้าคุณตลอดไป
โอ้โหขอบคุณครับที่ให้โอกาสครับ
ครับ
สแตมอย่าลืมจัดการเรื่องนี้ให้พี่เขาเร็วๆนะ
ครับ